สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าของผม ผมคือผู้ดูแลเรื่องเล่าต่างๆ ที่เขียนเอาไว้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือสั่งสอนผ่านการเล่า ดังเช่นเรื่องนี้ โอ้ เอาละ ตอนนี้เวลาของผมนั้น มีไม่มากแล้ว เอาเป็นว่าเรามาเจอกันอีกทีท้ายเรื่อง ก็แล้วกัน
ไม่เคยเห็นนายสูบบุหรี่เลยว่ะ
ช่วงนี้เครียดๆว่ะ เพิ่งเลิกกับแฟนมา โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวกูไปกันนะธุระ
โหก้อนมาจนได้ นายเครียดมาเลยนะ มานี่มานี่หายเครียดแน่นอน
กำลังได้ที่เรือมังกร สักหน่อย
บุหรี่นี้ก็พอมั้ง อันนั้นกูไม่เคยอ่ะ
นี่แถวนี้ ปืดเดียวเชื่อกู
จะเอาจริงเหรอ
เอาหน้าครั้งเดียวเองเนี่ยก็ลองกันหมดแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละ
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ อาทิตย์หน้าอาจารย์จะมาสอนหัวข้อนี้กันนะครับ
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณครับ
โหจานนี้กว่าจะเลิกอ่ะ
นี่มึงมึงเราไปตลาดจะถึงกันปะ
ไม่ได้อะวันนี้ติดงาน แล้ววันนี้พวกมึงจัดอีกปะ
เฮ้ยเฮ้ยจัดอีกแล้วเนี่ย
เอาดิที่เดิมเวลาเดิมแต่ว่ารอบนี้ไม่ฟรีนะเว้ย
เออเออได้ได้ได้เออเออเจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกัน
ให้ก่อนขอคุยด้วยหน่อยดิ
มีอะไรวะ
ทางนี้ไม่เห็นมาที่สนามเลยมีอะไรหรือเปล่า
กูไปทำงานพิเศษมาช่วงนี้เหนื่อย
ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกกันได้นะเว้ย
ไม่มีอะไรหรอกนะ เออเอองั้นกูกลับก่อนนะ
เออเจอกัน
เจอกันเจอกัน
เรื่องอย่างเดียวก็พอแล้ว นายไม่ใช่คนดื่มเหล้าสูบบุหรี่อยู่แล้วนี่
เอากูมาทำไม เอ๊ะ มาสักหน่อยดิวันนี้
เฮ้ยก่อนของชิ้นสุดท้ายนะเพื่อนเฮ้ยนี่เพื่อน
เฮ้ยทำไม่ดีดิ
เฮ้ย นั่นของกูนะเว้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
เฮ้ยก่อนใจเย็นไอ้ตะวันมันขาดยา
ก็ขาดมาทีหนึ่งแล้วนะเว้ย เงินกูก็จ่ายอ่ะ
แล้วไงวะ
ก็นั่นมันของกู
ก่อนทำไมมึงทำงี้วะนั่นเพื่อนมึงนะเว้ย
ก็นั่นของกูไหมอ่ะ
ก็นั่นเพื่อนปะวะ ถ้าเพื่อนไม่อะไรมามึงจะทำไงวะ
ก็ช่างแม่งดิ นิว มาหากูหน่อย เอ้า นี่ไม่ใช่ชั้นสองนี่ ทำไง
ก่อน ก่อน เป็นไรเนี่ยก่อน ก่อน ก่อนมึงไหวปะเนี่ย ก่อน ก่อนพูดอะไรหน่อยดิให้กูพาไปโรงพยาบาลเปล่า
ก็นี่แหละนะ เครียด
เพิ่งเลิกกับแฟนมา
เริ่มเสพ
เชื่อกู
ขาดยา
ก็นั่นมันของกู
หลอน แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ <laughs> แต่ก็อย่าลืมนะ ว่ายังมีเรื่องราวของเพื่อนมันอีกสามคนนะ ที่ผมยังไม่ได้เล่า แล้วเจอกัน